รู้แล้ว ศรีสุภางค์ย้ายไปช่องไหน หลังโบกมือลาช่องเจ็ด เหลือเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนคงรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับแจ็คศรีสุภางค์ธรรมวุฒิผู้ประกาศข่าวหญิงคนดังของช่องเจ็ดที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช้านี้ที่หมอชิตและข่าวเย็นประเด็นร้อน แต่ล่าสุดเป็นข่าวที่น่าใจหายมากๆเมื่อทางด้านแจ็คศรีสุภางค์ธรรมวุฒิลาออกจากช่องเจ็ดหลังอยู่มานาน สิบเจ็ด ปี ทำเอาแฟนคลับหลายคนถึงกับตกใจไปตามๆกัน เพราะก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งได้ออกไปโปรโมทรายการใหม่ โดยล่าสุดทางด้านเพจ เจ็ด เอช ดี เฉลยแล้ว ศรีสุภางค์ธรรมวุฒิย้ายไปช่องไหนหลังลาออกจากช่องเจ็ด โดยทางด้านเพจกล่าวว่า แอดสายฝัน แจ็คศรีสุภางค์ธรรมวุฒิผู้ประกาศข่าวมากความสามารถของช่อง เจ็ด เอช ดี ได้ตัดสินใจโบกมือลาช่องเจ็ด ย้ายไปบ้านหลังใหม่ปักหลักอยู่ช่องวัน สามสิบเอ็ด โดยสิ้นสุดวาระกันเป็นพนักงานผู้ประกาศข่าวทางช่องเจ็ด ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันยี่สิบสอง แอดสายฝัน ขอให้คุณแจ็คโชคดี ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานและมอบความสุขให้กับพวกเราชาวเจ็ดสี